สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมได้รถมาหนึ่งคันครับเป็น Scoopy ครับ scoopy.i แล้ววันนี้ อาการที่ผมได้มาคือลูกค้าบอกว่าเวลาขับไป เวลาเบาเครื่องแล้วมันมีดับ ครับผมก็มาเช็คครับ เช็คแล้วคือ ประเด็นอยู่ที่ว่า ไส้กรองอากาศครับ ไส้กรองอากาศมันตันครับอากาศเดินไม่สะดวกครับดูที่ไส้กรองครับ ตัวเนี้ย ผมก็ ประเด็นปัญหาคืออยู่ที่ไส้กรองครับถ้าไส้กรองตัวไหนก็คือตัวนี้ครับ คือมันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้ว คราวนี้ ผมไปสังเกตดูจุดหนึ่งว่า มันมีน้ำมันเครื่องไหลออกมาจากครอบสายพานครับ แล้วประเด็นน่ะอยู่ที่ว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาน่ะประเด็นอยู่ที่ว่าผมแกะออกมา แล้วผมเจอรอยสกัดที่หัวน็อตครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆอ่ะดูกันได้เลยครับว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาน่ะไม่ใช่เพราะอะไรครับ คือประเด็นก็แบบว่าอยากจะมาแนะนำวิธีอ่ะ การถอดให้มันถูกวิธีครับว่าถอดยังไงน็อตจะไม่เสีย ถอดยังไง ข้อเหวี่ยงจะไม่คดโอกาสอย่างเงี้ยถ้าทำเงี้ยโอกาสคดน่ะมีสูงครับคือที่ผมจะถอดตัวเนี้ยผมจะเปลี่ยนซีลข้างในด้วย คือเดี๋ยวผมจะบอกวิธีถอดครับ เอาขนาด เพื่อนๆน่ะเนี่ยเขาจะใช้บล็อกเบอร์22นะครับ บล็อกเบอร์22ตัวต่อบล็อก แล้วก็ด้ามบล็อกครับ แล้ววิธีถอดคือว่าเพื่อนๆเอาเบอร์22อ่ะใส่ แล้วหาเบอร์17น่ะบล็อกเบอร์17ครับตัวเนี้ย มาดันไว้ข้างบนครับ แล้วแกนโช้คคือเป็นเครื่องทุ่นแรงครับ คือถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันก็จะออกยากนิดนึงครับ วิธีถอดคือเราไม่ต้องไปสกัดอะไรครับ ออกแรงนิดนึงครับ เห็นไหมครับ คือ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับคือไม่ต้องไปสกัด ให้มันเสียน็อตเลยครับเนี่ย คือโอกาสพังก็สูง ถ้าสกัดครับ คือ มันก็ไม่ใช่ว่า คือแนะนำบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ครับคือแนะนำคนที่ยังไม่รู้ครับ คืออาการคันนี้โอ้โห ชามหน้าก็พอสมควรเลยครับ ครับ ตุ้มน้ำหนักก็แบนหมดแล้วครับ ครับผมคือที่ผมจะถอดคือผมจะเปลี่ยนซีลตัวนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดูครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า มันมี รอยน้ำมันเครื่องรั่วออกมาครับ โอกาสอย่างเงี้ยทำให้เครื่องพังได้ครับ คือบางทีลูกค้าขับไปก็ เราไม่ดูน้ำมันเครื่อง เราก็ไม่รู้ว่ามันรั่วออกมาจากตรงไหน คือถ้าลูกค้าเอามาแล้ว ผมก็จะทำให้ตรงนี้ด้วยครับ คือที่ทำคลิปมาน่ะ จุดประสงค์ของการทำคลิปคืออยากทำแค่ วิธีถอดน็อตให้ดูครับว่าเราใช้ตัวไหนบ้าง แล้วเราก็ เปลี่ยนเป็นจากการสกัด ลองหาเครื่องมือนิดหน่อย แล้วก็มันจะถอดง่ายกว่าเดิมครับ แล้วรถเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะไม่พังด้วย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวถ้าอยากได้ความรู้หรือเก็บความรู้อะไรใหม่ๆก็ติดตามคลิปหน้าครับ กดติดตามก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Fire.